โอบรรดาพี่น้องที่ร่วมอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย เราอยู่ในโลกดุนยานั้น เป็นชีวิตที่เราทุกคนนั้นจะต้องพบ กับบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนว่าเราทุกคนนั้นปรารถนาที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข มีทรัพย์สิน มีเงินทอง มีเกียรติยศ และอะไรก็ได้ที่เป็นความสุข มนุษย์ทุกคนนั้นปรารถนาในสิ่งเหล่านี้ แต่แน่นอน ในฐานะที่เรายอมรับ ว่าเราคือผู้ศรัทธา เป็นมุสลิม ที่เปล่งวาจาว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้ว เราก็จะต้องรับรู้ว่าชีวิตบนโลกนี้นั้น คือบททดสอบที่เราจะต้องพบ และแต่ละคนนั้นก็จะพบบททดสอบที่ไม่เหมือนกัน บางคนถูกทดสอบ เรื่องลูกหลาน บางคนถูกทดสอบ การเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนถูกทดสอบในเรื่องทรัพย์สิน ถ้าหากว่าเราจะถาม ว่าอะไรคือความสุข แน่นอนว่าเราจะตอบในสิ่งที่มันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราทุกคนนั้นมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป แต่ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์พี่น้องครับ สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขคือการที่เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ อย่างเดียวเท่านั้น หากว่าวันนี้เราไม่มีอัลลอฮ์ ก็เหมือนว่าชีวิตเราไม่มีอะไร หากว่าวันนี้เราเจอบททดสอบ แล้วเรา ไม่ได้ร้องทุกข์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ไม่มีใครสามารถที่จะกำจัดความทุกข์นั้นได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย อะไรคือความสุข มีผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า ความสุขคือการน้อมรับ บททดสอบที่เราพบเจอ ไม่ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา คือการพอใจในสิ่งที่เรามี ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมากหรือจะน้อยก็ตาม พี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลานะบลูวันนะกุมบิชัยอิมินัลคอฟ แน่นอนอัลลอฮฺจะทดสอบพวกท่าน จากความกลัว วันญัวความหิว วะนักซิมินัลอัมวาต และให้ทรัพย์สินของพวกท่านนั้นบกพร่อง ชีวิต และพืชผล แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งข่าวกับเราวะบัชชิริสซอบิรีน ข่าวดีสำหรับบรรดาคนที่อดทน คนที่อดทนกับความหิวความกลัว และสิ่งที่เขาถูกทดสอบจากชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะแจ้งข่าวดีแก่พวกเขาเหล่านี้คือคนที่มีความอดทนต่อบททดสอบบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้พวกเราเหล่านั้น รับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไร อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุม มุซีบะกาลูอินนาลิลลาฮิ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เมื่อบรรดาคนที่เจอบททดสอบ แล้วพวกเขากล่าวว่าอินนาลิลละห์ เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และแท้จริงแล้วเราก็จะต้อง กลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ประโยคนี้ มันไม่เพียงแค่เป็นประโยคที่เราได้ยินการเสียชีวิตของพี่น้องของเราแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดการสูญเสียทรัพย์สินลูกหลาน บททดสอบเราสามารถที่จะกล่าวคำนี้ได้ เพราะการพูดคำนี้อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนั้น เป็นการน้อมรับในกฎกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นส่วนหนึ่งที่บ่งชี้ว่าเราคือผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกกับเราอีกว่า บรรดาอะไรครับอุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิรร็อบบิฮิม คนที่อดทนเนี่ย นอกจากเขาจะน้อมรับแล้วพวกเขาเหล่านี้จะได้รับความเมตตาการสรรเสริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะเราะห์มะห์ ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูน และพวกเขาเหล่านี้คือบรรดากลุ่มชนที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา